จะดีแค่ไหนถ้าคุณได้รู้ตัวล่วงหน้าว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้าง เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ดูดวงรายวัน ประจำวันที่ ห้า เดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ดูดวง สิบสอง ราศี ท่านที่เกิดราศีมังกร วันนี้คุณจะได้รับข่าวดีมีเรื่องดีๆเข้ามา หรือท่านใดที่ทำการค้าวันนี้คุณจะค้าขายดีค่ะ ท่านใดที่มีความรักมีครอบครัววันนี้ครอบครัวของคุณหรือคนรักของคุณจะสนับสนุนคุณดีมาก การเงินมีสภาพคล่องดี ดูดวงราศีกุม วันนี้คุณจะมีเรื่องที่หงุดหงิดกวนใจไม่ถูกใจคุณ หรือด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคันตามตา หรือภูมิแพ้ ต้องไปในที่คนเยอะๆอาจจะมีความวุ่นวาย หรือมีเรื่องที่จุกจิกกวนใจคุณ ด้านความรักคนรักของคุณจะตามอกตามใจดี ท่านใดที่เป็นโสดช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์และแพรวพราวมาก การเงินมีใช้จ่ายดีค่ะ ดูดวงราศีมีน วันนี้คุณจะไปในสถานที่แปลกใหม่ หรือทำให้คุณรู้สึกแปลกอกแปลกใจ การเงินใช้จ่ายดีมากเลย ด้านความรักช่วงนี้ไม่ค่อยดีค่ะ ดูดวงชาวราศีเมษ ท่านใดที่หยุดอยู่กับบ้านวันนี้คุณจะมีความสุขใจดีอยู่กับคนที่คุณรักอยู่กับครอบครัว ท่านใดที่ทำการค้าวันนี้คุณจะค้าขายดีมากเลย ดูดวงชาวราศีพฤษภ์วันนี้คุณจะได้พบปะกับคนคุ้นเคยหรือไปพบเพื่อน หรือไปในสถานที่ที่คุณไปเป็นประจำ ท่านใดที่ติดต่อประสานงานเรื่องต่างๆ ก็มีโอกาสได้รับข่าวดี ดูดวงชาวราศีเมถุน วันนี้คุณจะมีรายจ่ายเยอะ และต้องจัดการเรื่องต่างๆที่คุณแพลนเอาไว้ ทุกอย่างก็จะราบรื่นดีค่ะ ดูดวงชาวราศีกรกฎ วันนี้คุณจะสบายใจมากขึ้น และสามารถจัดการทุกอย่างที่คุณอยากทำ ท่านใดที่ทำการค้าวันนี้คุณจะคิดแผนการต่างๆ เพื่อการดำเนินธุรกิจต่อไป หรือบางท่านก็คิดถึงเรื่องอนาคตว่าจะไปแนวไหนดี ดูดวงชาวราศีสิงห์ วันนี้ชาวราศีสิงห์อาจจะมีคนมากวนอกกวนใจทำให้คุณอารมณ์เสียได้ง่าย จะเป็นวันที่ติดขัดหน่อยนะคะ ด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องปวดหัวปวดตาไมเกรนความดัน และการปวดตึงตามกล้ามเนื้อ ช่วงนี้ก็ยังจะติดขัดอยู่ไปอีกถึงประมาณวันที่ สิบห้า เลยค่ะ ดูดวงชาวราศีกัน วันนี้ท่านใดที่หยุดพักผ่อนก็จะเป็นวันที่เบาสบายและก็มีความสุขดี หากท่านใดทำการค้าหรือค้าขายวันนี้คุณจะค้าขายดีมากเลย ท่านใดที่มีบุตรหลานช่วงนี้คุณจะไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับเรื่องลูก หรือท่านใดที่มีลูกน้องบริวารอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจ หรือบางท่านก็จะมีปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่า ดูดวงชาวราศีตุล ท่านใดที่พักผ่อนอยู่กับครอบครัวถือว่าเป็นวันที่ดีมาก ท่านใดที่ทำธุรกิจการงานวันนี้คุณจะสามารถจัดสรรเรื่องงานการของคุณได้ดี ดูดวงชาวราศีพิจิก วันนี้คุณจะเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อกับผู้คน หรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลทำให้คุณเหนื่อยเมื่อยล้าได้ การเดินทางให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ดูดวงชาวราศีธนู วันนี้จะเป็นวันที่คุณรู้สึกว่าอยากจะปล่อยวาง หรือพักเรื่องราวต่างๆเอาไว้ก่อนนะคะ